บ้านห้วยไร่ วิถีชีวิตชาวปกาเกอะญอ เป็นชุมชนเล็กๆ ในจังหวัดลำพูน โดย 70% ของคนในชุมชนเป็นชาวปกาเกอะญอ ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยเสน่ห์อันงดงาม ด้วยความเป็นมาของชาวปกาเกอะญอ เป็นกลุ่มชาวกะเหรี่ยงที่ย้ายถิ่นฐานมาก่อตั้งชุมชนบ้านห้วยไร่ ทำเกษตร ผลิตของเครื่องใช้จากธรรมชาติ ชุมชนมีอายุราว 160 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งชุมชน และโดยสถานที่สำคัญของชุมชนมีด้วยกันอยู่สี่แห่ง 1. วัดห้วยไร่ เป็นศาสนสถานแห่งแรกของชุมชน มีความเก่าแก่มากกว่า 100 ปี มีงานจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องราวของชุมชน 2. ศูนย์การเรียนรู้เครื่องผ้า ความรู้ ขบวนการ วิธีการผลิตสินค้าเครื่องผ้าต่างๆ ตั้งแต่การแปรรูปฝ้ายให้เป็นผ้า จนถึงการออกแบบสินค้าต่างๆ 3. ศูนย์กลั่นสุรา เป็นแหล่งผลิตเหล้าของชุมชน โดยการใช้ข้าวผ่านกระบวนการกลั่นจนเป็นสุรา โดยยึดความสะอาดเป็นหลักในการผลิต 4. โคกหนองนา เป็นสถานที่เรียนรู้การเกษตรที่คอยหล่อเลี้ยงคนในชุมชน ที่มีมาตั้งแต่ช้านาน เป็นมิตรต่อธรรมชาติ ปลอดสารเคมี และโดยระหว่างที่คุณกำลังชมสถานที่สำคัญของชุมชน ก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนได้เตรียมเอาไว้ โดยกิจกรรมที่น่าสนใจจะมีดังนี้ 1. ชมการแสดงฟ้อนก้าวไกลไป เป็นการแสดงความเชื่อของชุมชน 2. เครื่องดนตรีพื้นบ้าน ฟังเพลงอันไพเราะจากเครื่องดนตรีพื้นบ้าน บทเพลงต่างๆ ของชาวปกาเกอะญอ 3. ประคบสมุนไพร รักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อยด้วยการประคบสมุนไพรร้อนสูตรของชุมชน 4. ร่วมผลิตสินค้า ได้ลองเย็บปักถักร้อยผ้าให้เป็นสินค้าจากฝีมือเรา เรียนรู้คุณค่าของสินค้า ชื่นชมความสวยงาม ซึมซับวิถีชีวิตของชุมชนแล้วก็อย่าลืมซื้อสินค้าโอท็อปติดไม้ติดมือกันไปด้วย โดยสินค้าที่น่าสนใจจะมีดังนี้ 1. ผ้าปกาเกอะญอ เป็นสินค้าเครื่องผ้าของชุมชน ทำจากธรรมชาติ 100% มีความสวยงาม 2. ข้าวก่ำ ผลผลิตทางการเกษตรของชุมชน ตัวข้าวมีไฟเบอร์สูงมากกว่าข้าวขาวปกติ ดีต่อสุขภาพ 3. สุรา เป็นสินค้าแปรรูปของชุมชน ตัวสุรามีกลิ่นหอมของข้าว ใสเหมือนน้ำ สะอาด ไม่มีสิ่งเจือปน เรื่องราวเสน่ห์ของบ้านห้วยไร่จังหวัดลำพูน ชุมชนที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้อย่างงดงาม ผู้คนยังคงทอผ้าด้วยความละเอียด และปลูกข้าวด้วยความเอาใจใส่ วิถีชุมชนที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติ สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ได้สัมผัส บ้านห้วยไร่ยินดีต้อนรับเสมอ